มาเบิ่งเซฟ เซฟระดับในหมู่บ้านนี่ครับบ่เป็นเซฟระดับประเทศบ่เป็นเซฟระดับจังหวัด อีสานบ้านเฮาเป็นสิล่ะพี่น้อง ไปพุ่นกินปลามาพี่ กินกับข้าวแซ่บๆนัวๆเด้นี่ได้ทางอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่สามทางตำบลเชียงแหว มาเฮ็ดลาบเป็ดว่าซั่นเพิ่นว่าสิมีเลือดใส่อำลำน้ำพร้อมผู้ข้าหาเบิ่งเลือดอยู่เด้อเดี๋ยวจักหน่อยสักครู่สักครู่เอ่อยับออกมาก่อนเบิ่งหน้าเพิ่นจะชัดโลดนี่แหละครับ กุ๊กฝีมือดี จาก อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนำพาพี่น้องมาเบิ่งอีสานบ้านเฮาเป็นจังได๋นี่แหละน่าอยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยโดนๆเทื่อจังมาพบมาพ้อกัน เว้านัวหัวม่วนกันไปกินข้าวแลงนำกันน้ำพร้อมเบิ่งรสชาติการซิมเป็นจังไดป๋า
สุดยอดเลยบัด
สุดยอดเลยบ่ป๋านี่ล่ะสุดยอดมันอยู่หม่องนี้ล่ะใบไม้อ่อนนี่ล่ะคนเฮาเพิ่นบอกว่า ต้มก็มีพุ่นย่าแม่เพิ่นก็มาแล้วพุ่นนี่ต้มก็มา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 แล้วพี่ข้างหม้อฟดอ้วงลวงโอ้ฟดว่าซั่นเนาะมึงตัวกูจะเนาะตามบ่มึนเบิ่งบ่ว่าซั่นก็จะว่าโอ้ยเนาะ ฟดอ้วงลวงว่าซั่นแก๊สบ่ถึงว่าติดฟดอ้วงลวงฟดน้ำฟดบุกๆขึ้นว่าซั่นอาเพิ่นกำลังติดแก๊สอยู่ครับอุ่นนอนๆกินน้ำกันแซ่บๆนัวๆมื้อนี้นั่นมาแล้วครับมาแล้วครับ พี่น้องผู้ใดอยากก็มาเด้อมาตั้งที่
มากินน้ำกัน
บ่ไกลบ่ไกลดอก บ่ไกลบินตกเขาจะว่า อ่ะเดี๋ยวจังว่าจังว่ากันช่วงนี้กำลังอยู่ใน หม่องปรุงกันอยู่นะครับกำลังเครื่องปรุงกำลังสิลงมาแล้วผักก็ลงแล้ว มีแต่บักพริกผงข้าวคั่วลงเบิดเรียบร้อย ลาบนัว กับ ลาบเป็ดมื้อนี้ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยลาบเป็ดลาบเป็ด เป็ดตัวบักใหญ่ตัวละ สามสี่ โลเพิ่นบอกว่า ผู้ข้าก็เลยมาเห็นพูดเพิ่นว่าสามโลหกว่าซั่นเกือบสี่โลพี่น้องผู้ข้าว่าผิดแล้วตัวนี้
เอาถ้วยมาตักมาเนี่ย
ตัวตะกันเอาถ้วยมาตักแล้วแล้วเพิ่นบอกว่าแล้วแล้วแล้วเหลือนั่นจะอำใส่เลือดอำ
เดี๋ยวสิใส่เลือด
โอ้กินน้ำกันนะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่ละสั้นๆแซ่บๆนัวๆน้ำกัน
โอ้หมอกำลังกด
แรงนี่มีอยู่หม่องนี้อ่าโอเคครับทึ่งลาบก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ฟดลวงๆบ่ได้ขี้ตัวเลยพี่น้องอ่ะซ้ำนี่ละจังเอาจังว่ากันนะครับในคลิปต่อไปสันดอกว่า